วันนี้มาลองกล้องใหม่ Insta สามหกศูนย์ X สาม นะคะ มาเที่ยวที่วัดใหญ่ค่ะ ก็ยังใช้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แต่ก็เป็นกล้องที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ เอค่ะ จากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ ในคลิปนี้เอมาทำบุญในวันพระใหญ่ค่ะ ที่พิษณุโลกค่ะ ลงจากรถมานะคะ ก็ตรงไปพระวิหารพระพุทธชินราชเลยค่ะ ในภาพนี้จะมีรอยต่อของสองเลนนะคะ เอยังใช้ไม่คล่องเท่าไหร่ อันนี้ถือไม้เซลฟี่ไว้ที่ระดับอกนะคะ จะไม่เห็นตัวไม้นะคะ จะจะเห็นรอยต่อของเลน เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าในส่วนของใช้เลนการ์ดนะคะ ที่ระวังเลนมันก็เลยเห็นขอบ พอเข้ามาในตัวพระวิหารนะคะ กล้องก็จะปรับแสงให้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ เดินออกมาด้านข้างนะคะ หรือทางช่วงบริเวณหลังพระวิหารนะคะ ก็จะมีพระอาถรรสพอออกกลางแจ้งมารอยต่อของเลนยิ่งชัดเจนเลย เดี๋ยวตรงนี้เอต้องไปปรับปรุงขยับให้มันรอยต่อให้เนียนกว่านี้ ในส่วนของการใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะมีโปรแกรมนี้ค่ะ Bullet Time นะคะ แต่ต้องใช้อุปกรณ์ของเขานะคะ จะเนียนกว่านี้ พอดีเอถือไม้เซลฟี่ปกตินะคะ โดยใช้มือนี่หมุนไปเหนือศีรษะ เพราะฉะนั้นรอยต่อเนี่ยมันจะไม่เนียนเท่า ตรงนี้ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมมานะคะ เป็น Bullet Time Cord ค่ะ นอกเหนือจากการทำบุญที่วัดใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่อาคารที่เขาขายของฝากกันนะคะ ที่นี่ก็จะอยู่ถัดจากพระอัฏฐารสมาเดินตรงมาอีกประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ ได้เดินผ่านสระน้ำมาเลยนะคะ ก็จะมีศาลาของเจ้าแม่กวนอิมด้วย ก็มานมัสการได้ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นอาคารที่ขายของฝากของที่ระลึกของเมืองสองแควแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ มาเลือกมาช็อปได้เลย อันนี้พอเข้าไปในตัวอาคารนะคะ เดี๋ยวดูการปรับแสงของเขานิดนึงนะคะ ก็ถือว่า ปรับแสงได้ได้ดีได้ดีพอสมควรเลยนะคะ เข้ามาก็ จะปรับให้สว่างขึ้น มาเลือกซื้อของได้เลย แต่ของเอมีร้านประจำค่ะ ร้าน Big Bang เจ้าประจำของเอค่ะ
เออยู่ที่ร้าน Big Bang นะคะ ก็มาซื้อของเข้ากรุงเทพด้วยนะคะ มานี่นะคะ Big Bang ซอยเก้าค่ะ ได้ราคาพิเศษแล้วก็ของสดใหม่เลยนะคะ
น้องที่ร้านเขาก็เดินมาส่งให้นะคะ เพราะวันนี้ซื้อของค่อนข้างเยอะถือไม่ไหวแถมเอถือไม้เซลฟี่ตอนนี้ถือไว้ให้มันเป็นตั้งฉากกับศีรษะนะคะ ก็จะเห็นมุมสูงยิ่งขึ้นค่ะ การบันทึกภาพด้วย Insta สามหกศูนย์ X สาม นะคะ สามารถเลือกรูปได้ทุกมุมเลย แล้วก็ต้องมาระวังในเรื่องของรอยต่อของเลนส์และการรีเฟรมภาพนะคะ ถ้าเชี่ยวชาญมากกว่านี้จะสนุกยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ